รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
ท่านผู้ชมครับวันนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมไปเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความศรัทธาของคน เครื่องรางของขลัง เป็นสิ่งที่นิยมชมชอบ กันมาตั้งแต่โบราณ โดยเฉพาะพระเครื่อง ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพาไปเจาะลึกถึงเรื่องราวของพระท่ากระดาน ในตำนานของพระท่ากระดานมีอายุ 600 ถึง 700 ปี สมัยก่อนนักรบแม่ทัพนายกองต้องมีพระท่ากระดานกุศรีสวัสดิ์ติดตัวออกศึก พระท่ากระดานจึงได้รับขนานนามว่าเป็นขุนศึกแห่งลุ่มแม่น้ำแม่กลอง อาจารย์กงเริ่มสะสมมากกว่า 40 ปีได้มาจากคนท้องถิ่นอำเภอศรีสวัสดิ์คนมอญบ้างคนพม่าบ้างตั้งแต่ยังไม่สร้างเขื่อนศรีนครินทร์สมัยนั้นพระท่ากระดานยังไม่มีราคาเป็นเสมือนพระแก้บนอยู่ข้างโบสถ์ใต้ต้นโพชาวบ้านเอามาแลกเหล้าขาวเอามาแลกยาไปมวนเอามาแลกใบตองสูบ
พระท่ากระดานนะครับที่นิยมเล่นกันก็คือกู่ศรีสวัสดิ์นะครับกู่ศรีสวัสดิ์จะมีอยู่3วัดนะครับวัดบนวัดกลางวัดล่างนะครับ ส่วนที่นิยมที่สุดคือกู่ลั่นทมนะครับที่ฤาษีไฟทำนับอยู่ นะครับจะมีน้อยมากนะครับ3วัดของอารามหลวงในนั้นนะครับ คือวัดบนวัดกลางวัดล่างนะครับเป็นวัดอารามหลวงทั้งหมดนะครับ จะมีทองแทบทุกองค์นะครับจะปิดทองแทบทุกองค์นะครับเวลาเจ้านายใหญ่โตก็จะมาไหว้ที่จงเจดีย์ปลายนาสวนคือกุวัดล่างนะครับอันนั้นคือเป็นประวัติเก่าๆของดั้งเดิมตอนนี้วัด กระถ้ำลั่นทมจมอยู่ในน้ำแล้วนะครับจมอยู่ในน้ำแล้วนะครับหลายร้อยเมตรนะฮะประมาณ100-200 เมตรนะครับประวัติของวัดท่ากระดานนะครับ ของพระท่ากระดานนะครับแต่ละองค์สรรพคุณนะครับฟันแทงไม่เข้านะครับเป็นเรื่องลือกระฉ่อนกระทั่งทุกวันนี้ปัจจุบันนี้นะครับก็ โดนได้รับฉายาว่าขุนศึกแห่งลุ่มน้ำแม่กลองฟันแทงไม่เข้านะครับฤาษีตาไฟท่านเป็นคนปลุกเสกนะครับชาวบ้านกับเจ้าเมืองหน้าด่านท่ากระดานมาอัญเชิญฤาษีไปปลุกเสกนะครับเครื่องรางของขลังอันแรกก็คือพระท่ากระดานนะครับส่วนพระท่ากระดานที่เขานิยมเล่นกัน3วัดนะครับคือ3กุไอ้ที่กุศรีสวัสดิ์นะครับนิยมเล่นกันคือกุศรีสวัสดิ์นะครับนิยมเล่นคือกุศรีสวัสดิ์แต่ที่นั่นที่สุดก็คือกุลั่นทมจะหายากและมีน้อยนะครับ ส่วนพระที่ผมจะหยิบให้ดูนี่นะครับก็คือว่า เป็นยุคต้นนะครับคือประมาณ 1,200 ปีองค์นี้จะไม่มีฮะเขาเรียกว่าพระล่วงนั่ง ท่ากระดานกุศรีสวัสดิ์นะครับที่หายากที่สุดนะฮะเพราะว่า ในตำนานหรือในหนังสือจะมีอยู่ลงอยู่นะครับไม่ใช่ผมมากล่าวแอบอ้างนะครับมีลงอยู่นะดูลักษณะทองลักนะครับอันนี้คือยุคต้นๆ ที่ในประวัติถวายให้เฉพาะเจ้าเมืองนะครับกี่ร้อยปีไม่ทราบนะครับ ส่วน องค์นี้นะครับคือ กุลั่นทม นะครับองค์นี้คือกุลั่นทมนะครับที่หายากกุลั่นทมนี่นะครับจะเป็นเกศบัวตูมแทบทั้งหมดนะครับด้านหลังจะเป็นแอ่งเว้านะครับ เหมือนหลุมใหญ่ข้างหลังจะเป็นแอ่งเว้านะครับ แต่เนื้อตะกั่วหรือองค์พระจะต้องเป็นเกศบัวตูมส่วนมากคือกุลั่นทมนะครับ ส่วนวัดกลางหรือว่ากุเก่าๆนะครับเนื้อมวลสารของท่ากระดานจะเป็นเอกลักษณ์นะครับคือไขกับสนิมนี่นะครับเขาจะต้องขุดขึ้นมาจากเนื้อองค์พระอย่างน้อยอายุต้อง400ปีนะครับอายุ400ปีไขกับสนิมถึงจะดันขึ้นมาจากองค์พระเหมือนหัวสิวเหมือนสิวเซียนเหมือนอิสุกอิสัยการเวลาขึ้นมาปั๊บก็จะแตกนะครับก็จะทับไปทับมาให้เรา 300-400 ปีหรืออาทิตย์หนึ่งเขาจะต้องทำกิยาทุกอาทิตย์อย่างกระทั่งเราตายพระนี่ก็ต้องทำกิยาคือของแท้พระท่ากระดานกุศรีสวัสดิ์นะที่หน้าตาจะไม่เหมือนแต่พระเอกลักษณ์ของท่ากระดานเขาครับง่ายครับคิ้วจะต้องโก่งโค้งเหมือนเล่นงิ้วดวงตาเขาจะต้องเรียวยาวนะครับเรียวยาวเหมือนเม็ดข้าวสารหรือเม็ดทองหยอดไปสุดหางคิ้วจมูกเขาจะต้องเป็นลูกชมพู่นะครับเหมือนชมพู่มะเหมี่ยวเขาต้องโตนะครับปากเขาจะงุ้มเหมือนนกแก้วมาถึงสันจมูกนะครับเอกลักษณ์ของพระท่ากระดานกุศรีสวัสดิ์นะครับ เดี๋ยวนี้ท่ากระดานอันนี้ซื้อหากันแพงมากครับเพราะว่า จัด1 ใน 5เบญจภาคีแล้วก็ได้รับฉายาขุนศึกแห่งลุ่มน้ำแม่กลอง